สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ การเงินกล่อมนอน วันนี้เราจะมากล่อมนอนกันด้วยเนื้อหาที่เป็นคอนเทนต์เดิมที่ผมเคยทำเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วนะครับ ผมมีช่วง Antonio Talk ซึ่งเราจะไปสัมภาษณ์กลุ่มคนที่มีในการสัมภาษณ์สร้าง Inspiration ให้กับคนฟังหรือคนดูนะครับ หลายๆคนในช่วงหนึ่งที่ผมทำสัมภาษณ์คนดังๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนหลังเหนื่อย ขี้เกียจทำ <laughs> เสียเวลา เพราะมันต้องเตรียมทีมงานเยอะ ไม่มีเวลาขนาดนั้น เราก็เลยไม่มีช่วงนี้ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยผมเองก็ได้ไปเคยสัมภาษณ์ท่านหนึ่ง ชื่อผมเรียกแกเฮีย เฮีย ชื่อเขานะ ชื่อท่านนะ ท่านชื่อเฮียเลิศสุวัฒน์ ลาภธนทรัพย์นะครับ เฮียเลิศสุวัฒน์เนี่ยรู้จักกับผมมาได้ยังไง เฮียเลิศสุวัฒน์เนี่ยรู้จักกับผมครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมทำ ผมเป็น เอฟ เอ คือที่ปรึกษาการเงิน แล้วผมเองเนี่ยก็ไปแก้หนี้ให้กับนักธุรกิจใหญ่โตท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหนี้อยู่กับธนาคาร เป็นเขาเรียกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ บสท เป็นหนี้อยู่ ตอนนั้นเป็นหนี้คือกู้เงินในลักษณะกู้เงินตราต่างประเทศเข้ามา เป็นหนี้เป็นพันล้านอะ แล้วผมเองก็เข้าไปแก้หนี้ให้กับท่านนี้ ลูกค้าผมท่านนี้นะครับ ปรากฏว่าผมก็ทำงานจนสำเร็จ ต้องขี้โม้นิดนึงนะครับว่าการแก้หนี้ของผมคือแก้หนี้ทีมงานผมมีมีผมคนเดียว หลายคนอาจจะไม่เชื่อ มีผมคนเดียวจริงๆครับ ผมทำงานอยู่คนเดียวอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีอะกว่าจะแก้หนี้สำเร็จ ใช้เวลานานมาก สุดท้ายเนี่ยพอผมทำสำเร็จเนี่ย ท่านก็เมตตาผม ปูนบำเหน็จให้ผม คล้ายๆกับหนังประวัติศาสตร์ก็คือปูนบำเหน็จให้ไปคุมหัวเมืองพิษณุโลก หรือไม่ก็ไปคุม อ่า เชียงใหม่ ไปคุมลาวอะไรเงี้ย ท่านก็เลยปูนบำเหน็จผมให้ผมไปคุมโรงแรม ที่ผมแก้หนี้ให้นี่แหละ อยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก เพราะถ้าพูดไปหลายคนรู้แน่นอน <laughs> ว่าเป็นของใคร ผมก็ไปคุมโรงแรมในฐานะ เอ็ม ดี นะ ฐานะ เอ็ม ดี โรงแรมเนี่ยจริงๆแล้วเวลาคนที่คุมโรงแรมเนี่ยเขาจะเรียกว่า จี เอ็ม นะ จี เอ็ม จะเป็นคนคุมโรงแรมทั้งหมด แล้วก็มีเจ้าของนะ แต่ที่ผมไปคุมเนี่ยคือจะมีเจ้าของ แล้วก็มี เอ็ม ดี คือผม แล้วก็มี จี เอ็ม คือ จี เอ็ม อยู่ภายใต้ผม ตอนนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ห้าสิบสอง เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุแค่ สามสิบ กว่าๆ เด็กมาก ใช้คำนี้เลยเด็กมาก ไปคุมคนแก่ๆกว่า นะ แล้วปรากฏว่าเฮียเลิศสุวัฒน์เนี่ย แกก็มา รีโนเวทโรงแรมนี้ที่ผมคุมอยู่ แล้วก็มาทาสี ต้องบอกก่อนว่าเฮียเลิศสุวัฒน์เนี่ยเป็นเจ้าของหรือเป็นประธานบริษัท Quick Paint นะ Quick Paint ที่แปลว่า ทาสีเร็วอะ Quick Paint ภาษาไทยก็ ลองไปสะกดดู Quick อะ Quick Paint Paint ที่แปลว่าทา Quick ที่แปลว่าเร็ว บริษัท Quick Paint นะ เฮียเลิศสุวัฒน์แกก็ไปทาสีโรงแรมนี้ เราก็เลยได้มีการติดต่อประสานงานกัน แล้วตอนนั้นเขาก็คงยังงงๆว่าผมเป็นใคร ทำไมเด็กขนาดนี้มาคุมโรงแรมได้ไง นะครับ ก็ได้คุยกัน แกก็ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ยังเด็กอยู่เลย เก่งนะเนี่ย ผมก็บอกว่าผมทำแก้หนี้ให้กับเจ้าของโรงแรม แล้วท่านก็เลยปูนบำเหน็จให้ผมมาคุมโรงแรม ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรหรอกครับ ผมก็ไปคุมในเรื่องการเงินเป็นหลัก หลังจากนั้นก็เลยเราก็เลยเริ่มรู้จักกัน เรานั่งคุยกันครั้งแรกผมจำได้ที่สถานที่ในโรงแรมเรานั่นแหละ คุยกันเป็นชั่วโมง ก็เล่าไปเล่ากันมาคุยกันขโมงโฉงเฉงสนุกสนาน เฮียเลิศสุวัฒน์แกก็เลยบอกว่าแกก็มีหนี้เหมือนกัน แกเป็นหนี้ที่มีปัญหาอยู่เหมือนกัน อยากจะให้ผมช่วยดู เราก็บอกอ่าโอเคครับ เดี๋ยวจะดูให้ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ห่างหายกันไป เพราะผมเองเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยอยู่โรงแรมทำโรงแรมอยู่แค่ประมาณ น่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ย สุดท้ายผมไม่ชอบ เพราะผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมได้เงินเดือนเยอะมากนะ ได้เงินเดือนเกือบแสนน่ะ สิบกว่าปีที่แล้ว อายุแค่สามสิบ แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น กรงขังของผม มันเป็นกรงที่โดนขัง เพราะผมอยู่แบบนั่งประจำไม่ได้นะ ผมต้องโบยบินไปนู่นไปนี่นะครับ สุดท้ายผมก็ลาออก แล้วผมก็ไปทำโครงการอสังหาริมทรัพย์อยู่โครงการหนึ่ง ผมจำได้เลย ท่านก็โทรมาตาม เป็นเกียรติกับชีวิตผมมากเลยที่ระดับท่านโทรมาตามผม ผมก็ ปฏิเสธแบบขออภัยจริงๆ แล้วภรรยาท่านก็โทรมาตามผมที่บ้านเลยนะ คุณแม่ผมรับ แม่บอกระดับนี้เขาโทรมากลับไปทำงานกับเขาเถอะ กลับไปทำงานกับเขาเถอะ ผมไม่ไปอ่ะ ไม่ชอบ อยากอยู่แบบนี้ อยากฟรีแลนซ์ ทำอะไรไปเรื่อย รับจ็อบโปรเจกต์ เขียนฟีด แก้หนี้ วิ่งหาเงินกู้ ประสานแบงก์ ตอนนั้นผมก็ไปทำหมู่บ้านจัดสรรอยู่โครงการหนึ่ง ก็เลยทุ่มเทเวลากับการทำอสังหาริมทรัพย์ โครงการนั้น ซึ่งก็จบด้วยนะ โครงการนั้นจบ ได้กำไรมาเยอะ แต่ทำให้ผมเรียนรู้ว่า ผมจะไม่ทำมันอีกแล้วอสังหา แต่เป็นว่าเรื่องอสังหาเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ โอเค หลังจากนั้นผมก็ออกจากโรงแรมแล้วก็ไม่ได้ติดต่อเฮียอยู่สักพักหนึ่ง จนต่อมาเฮียเขาก็โทรหาผม บอกว่า เฮ้ย ตอนนี้ผมอยากให้คุณอู๋อะมาช่วยดูหนี้ของกิจการของผมหน่อยนะ หลังจากนั้นผมก็เลยเข้าไปดูแล เอาเป็นว่าตระกูลแกแล้วกัน ใช้คำนี้นะ จนจบภารกิจผมเสร็จสิ้นนะ แกจากเคยเป็นหนี้ระดับเกือบร้อย เฮียเลิศสุวัฒน์เนี่ยเป็นหนี้เกือบร้อยล้าน ธุรกิจแกเนี่ยตอนนั้นทำเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ จะโดนยึดขายทอดตลาดอยู่แล้วนะ จะโดนยึดขายทอดตลาดอยู่แล้ว และสุดท้ายเนี่ยผมไปเจรจาจนจบกลับมาได้ ขายทรัพย์ใช้หนี้ธนาคาร เจรจาแฮ haircut หนี้กับธนาคาร แกเหลือเงินไปหลายสิบล้านนะ ใช้คำนี้แล้วกัน เอาเป็นว่ากลับมารวยอะ กลับมารวย และแกก็เริ่มมาสร้างอาณาจักร Quick Paint แบบเป็นจริงเป็นจังนะ ตอนนั้นแกทำ Quick Paint แล้ว แต่ยังไม่ใหญ่ ดังนั้นแกก็เริ่มสร้างอาณาจักร Quick Paint อย่างเป็นจริงเป็นจัง จนปัจจุบันยอดขายณตอนที่ผมสัมภาษณ์เมื่อหลายปีแล้วยังไม่ถึงร้อย แต่ตอนนี้ทะลุร้อยล้านขึ้นไปแล้วต่อปีนะ นี่คือบทเรียนของเฮียเลิศสุวัฒน์ลาภธนทรัพย์ที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ นี่คือที่มาที่ไปนะครับ ผมจะค่อยๆไล่เรียงกัน ผมทำไว้เป็นเนื้อหาบทความไปละ เริ่มกันเลย <laughs> ขออนุญาตอ่าน บอกว่าพลิกวิกฤตจากหนี้เสีย เอ็น พี แอล สู่รายได้เกือบร้อยล้าน บทเรียนแห่งความอดทนและการสร้างโอกาสจากประธานบริษัท Quick Paint อืม จะบอกว่าอย่างนี้ การเผชิญกับหนี้สินจำนวนมหาศาลและการถูกบังคับคดี อาจทำให้หลายคนรู้สึกหมดหวัง ถูกฟ้อง ถูกพิพากษา ถูกยึดทรัพย์ หลายคนหมดหวังนะครับ แต่เรื่องราวของเฮียเลิศสุวัฒน์เนี่ยนะครับ ประธานบริษัท Quick Paint เนี่ย ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทุกวิกฤตสามารถพลิกกลับมาได้ ให้มาเป็นโอกาสได้ หากเรามีสติ และกล้าหาทางแก้ไข วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเส้นทางชีวิตของเฮีย ตั้งแต่วิกฤตหนักไปจนถึงความสำเร็จที่สร้างรายได้เกือบร้อยล้านบาท บทที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของวิกฤต เฮียเลิศสุวัฒน์เริ่มต้นเส้นทางธุรกิจจากกิจการครอบครัวในอุตสาหกรรมน้ำแข็ง คือเป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งอะ ปั้นน้ำเป็นตัว ไม่ได้ว่าเฮียอะไร หมายถึงว่าธุรกิจคือปั้นน้ำเป็นตัว มีสาขามากถึง แปด แห่งในกรุงเทพและปริมณฑล ความสำเร็จในช่วงแรกทำให้เฮียมองหาโอกาสขยายธุรกิจ โดยตัดสินใจลงทุนทำเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ที่ได้รับความนิยมในยุคนั้น แต่ความสำเร็จมันไม่ได้ยืนยาว เมื่อเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองห้าสี่ศูนย์ ทำให้ค่าเงินบาทผันผวนและภาระหนี้พุ่งสูงขึ้นเกินจะควบคุมได้ จากที่เคยเป็นเจ้าของทรัพย์สินจำนวนมาก กลายเป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล ที่ถูกเจ้าหนี้ตามทวงหนี้แบบต่อเนื่อง ตอนนั้นเฮียเลอร์สุวัฒน์เป็นเจ้าของเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวบางนาตราด เป็นหนี้เรียกว่าหาทางออกไม่เจอนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่นิ่ง ผมบอกเลยว่าเฮียเขาเป็นคนที่นิ่ง นิ่ง สงบ สยบความเคลื่อนไหว และแกก็คิดบวกตลอดเวลา ถึงแม้แกจะเครียด แต่แกก็จะคิดบวกตลอดเวลา อันนี้ผมบอกเลยว่าหลายคนที่เป็นหนี้เลียนแบบแกได้เลยนะ แกเป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลา แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเองนะ ณ ตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นหนี้เป็นสินกันแบบเกือบร้อยล้าน แล้วก็หาช่องไม่เจอเลย แต่สุดท้ายเราก็พยายามตั้งสติที่จะแก้ปัญหาทีละช็อตทีละช็อตไป ทุกวันนี้เนี่ยบริษัท Antonio ของผมเนี่ยก็เกิดมาได้จาก Quick Paint เพราะเราเริ่มต้นจากออฟฟิศที่ไม่มีใครเลย มีผมและก็ผู้ร่วมก่อตั้งอีกสองคนที่ร่วมกันมา หนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของเฮียเขานี่แหละ เราก็อาศัยสถานที่เขาอยู่ ตอนนั้นเราไม่มีออฟฟิศไม่มีอะไรเลย เราก็เริ่มก่อตั้งกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของ Antonio ด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Antonio เนี่ยผมก็เคยทำมาแล้วด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นบริษัทมันน่าจะเขาเรียกว่าไง ยืนระยะแล้วก็ดูความเป็นมืออาชีพได้มากกว่า เอาเป็นว่ากลับมาเรื่องเฮีย เฮียก็เลยเป็นหนี้เป็นสินเยอะนะจุดเริ่มต้นของวิกฤตคือทำอพาร์ตเมนต์ เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ อ่ะต่อมาบทที่สองการเผชิญหน้ากับปัญหา เฮียบอกว่าอย่ากลัวหนี้เพราะหนี้ไม่ได้มีปืนมาจ่อหัวเรา นี่คือคำพูดที่สะท้อนทัศนคติของเฮียเลิศสวัสดิ์ในช่วงที่เผชิญปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิต การหนีปัญหาไม่ใช่ทางออก เฮียเลือกที่จะเผชิญปัญหาและก็เผชิญกับเจ้าหนี้ และขอเจรจาเพื่อหยุดยั้งการบังคับคดีชั่วคราว พร้อมทั้งมองหาที่ปรึกษาด้านการเงินที่มีประสบการณ์ เพื่อช่วยวางแผนแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างเป็นระบบ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ไปเผชิญหน้ากับเจ้าหนี้คือผม นะแล้วก็การที่จะไปของงดขายทอดตลาดก็คือผม นะครับ คือพูดง่ายๆคือผมทำเกือบทุกทุกอย่างทั้งหมดให้เฮีย เฮียมีหน้าที่รับโทรศัพท์เจ้าหนี้เท่านั้น แต่ช่วงหลังๆเจ้าหนี้เนี่ย จะโทรคุยกับผมเป็นส่วนใหญ่เพราะผมเข้าไปคุยกับเขา นะครับ เฮียเขาก็เลยจะบอกว่าประเด็นบทที่สองเนี่ยคือคุณต้องเผชิญหน้ากับปัญหา นะเจ้าหนี้มันไม่ใช่โจรมันไม่เอาปืนมาจ่อหัวคุณหรอก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัว นะต้องเผชิญหน้ากับมัน และสุดท้ายเฮียเขาบอกว่า คุณต้องมีที่ปรึกษาการเงินที่ดี ก็คือโยงมาถึงผม นะเฮียบอกว่าการมีที่ปรึกษาด้านการเงินช่วยให้สามารถวางแผนได้ชัดเจนขึ้น เช่นการเจรจากับธนาคารหรือเจ้าหนี้การขอเลื่อนการชำระหนี้ การขายทรัพย์บางส่วนและเจรจาต่อรอง ได้ประโยชน์จากประสบการณ์และความรู้ การที่มี ที่ปรึกษาการเงินเนี่ยเป็นการช่วยลดแรงกดดันและให้เวลาลูกหนี้เนี่ยไปโฟกัสกับการสร้างรายได้ใหม่แทนการมีที่ปรึกษาทำให้ลูกหนี้มีเวลาไปหาเงินเอาเวลาไปหาเงินมาเสริมความแข็งแรงให้กับกิจการตัวเองดีกว่า นะครับนี่คือบทเรียนข้อที่สองบทเรียนข้อที่สามคือ พลิกชีวิตด้วยธุรกิจใหม่ หลังจากมีหนี้สินเยอะเฮียเขาก็บอกว่า ธุรกิจอพาร์ตเมนต์เนี่ย มันเป็นเหมือน อยู่นิ่งๆมันไม่สนุก นะมีรายได้ทุกสิ้นเดือน ระหว่างทางไม่มีรายได้เลย เฮียเขาก็เลยเริ่มต้นทำธุรกิจทาสีที่เรียกว่า Repaint Repaint คือเน้นการทาสีตึกเก่า นะ เขาจะรับทาสีตึกอย่างเดียวส่วนใหญ่นะ รับทาสีตึกอาคารสูง นะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่หาคู่แข่งยากผมบอกเลยว่าเฮียตอนนี้ตึกในประเทศไทยในกรุงเทพเยอะมากเลย เฮียมี market share สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็กินไม่หมดละแกก็ทำธุรกิจนี้ค่อยๆขยับขยายเริ่มต้นจากทีมงานเล็กๆรับงานขนาดเล็กไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน โดยตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าธุรกิจต้องเน้นคุณภาพความซื่อสัตย์และราคาที่ยุติธรรม เฮียบอกว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆไม่มีอะไรเลย แต่เราตั้งใจว่าทุกงานที่รับมาต้องดีที่สุด ด้วยความมุ่งมั่นและความใส่ใจในคุณภาพ Quick Paint จึงเริ่มได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า และขยายฐานลูกค้าไปสู่องค์กรขนาดใหญ่เช่นโรงแรมบริษัทอสังหาริมทรัพย์ หรือสถานทูตก็เริ่มที่จะเกิดละ ตอนนั้น Quick Paint ยังไม่ใหญ่ แบบนี้ และตอนนั้นเจ้าของ Quick Paint มีหนี้สินเกือบร้อยล้าน ซึ่งผมนี่แหละ <laughs> ไปช่วยเขา แต่เรียกว่าช่วยเลย ผมทำตามหน้าที่ เพราะว่าเฮียเขาก็จ้างผม ผมก็ทำตามหน้าที่ผมให้ดีที่สุด แล้วเราก็จบหนี้กับเจ้าหนี้หลักได้นะครับ เราขายตึกที่เป็น Service Apartment ได้ แต่กระบวนการกว่าจะขายได้ กว่าจะยื้อเหนื่อยมาก บอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับ เอาเป็นว่าผมไปแก้หนี้ให้เฮียเขาได้ แล้วเฮียเขากลับมามีเงินก้อน ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะ ก็เอามาเขาเรียกว่ามา drive มาอัดเข้าไปในบริษัท Quick Paint นี่แหละ ก็เลยทำให้พลิกฟื้นชีวิตด้วยธุรกิจใหม่ พร้อมเงินก้อนใหญ่อีกหนึ่งก้อนนะครับ บทเรียนข้อที่สี่ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ปัจจุบันเนี่ย Quick Paint เนี่ยกลายเป็นบริษัทชั้นนำด้านการรีเพนต์ตึกสูง โดยมีลูกค้ารายใหญ่ แล้วก็มีงานอย่างต่อเนื่องเข้ามามากมาย ปัจจุบันเนี่ยวงเงินยอดขายน่าจะเกินร้อยล้านแล้วนะ แต่ความสำเร็จนี้นะครับไม่ได้เกิดเพียงชั่วข้ามคืน มันมาจากการยึดถือ สาม หลักการสำคัญ หนึ่ง ซื่อสัตย์และโปร่งใส ทุกการเจรจาและการส่งมอบงาน เฮียเลิศสุวรรณให้ความสำคัญกับลูกค้า คือจริงใจกับลูกค้า นะผมจำได้เลย เฮียจะสอนผมคำหนึ่ง ไม่ใช่ว่าผมไปเป็นที่ปรึกษาแก ผมจะไปสอนเรื่องการเงินแกนะ แต่บางครั้งแกก็สอนผมนะ แกบอกว่าเราเนี่ยนะ ควรที่จะยอมเสียเปรียบลูกค้า เพื่อที่จะได้ลูกค้ารายนั้น อ่า หลายคนงง คืออะไร การที่คุณเจรจาธุรกิจ และคุณอยากให้เขามาเป็นลูกค้าคุณ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เปรียบคุณ ไม่ใช่รู้สึกว่าคุณไปเอาเปรียบเขา ถ้าตราบใดที่เขารู้สึกว่าคุณเสียเปรียบเขา เขาได้เปรียบคุณ เขาจะดีลธุรกิจกับคุณ เชื่อผมไหม เรื่องจริงนะครับ อ่ะ บทที่สี่ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ ข้อแรกก็คือซื่อสัตย์และโปร่งใส ข้อที่สองก็คือคุณภาพต้องไม่ลดลง ไม่ว่างานจะใหญ่หรือเล็ก ทีมงานของเฮียก็จะมุ่งมั่นที่จะส่งมอบผลงานที่ดีที่สุดเสมอ ข้อที่สามคือมองไกลและวางแผนระยะยาว เฮียเขาบอกว่าธุรกิจไม่ใช่การสร้างรายได้ระยะสั้น แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้า เพราะว่าธุรกิจเขาเนี่ยเป็นการรีเพนต์ถูกไหม การทาสีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทุกเจ็ดปีเนี่ยจะต้องมีการทาสีเกิดขึ้น สมมุติว่ามีตึกในประเทศไทย หนึ่งพัน ตึก เป็นของเฮียสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สองร้อย ตึก นะคุณก็เอาเจ็ดปีหารแปดสิบสี่หารสองร้อยก็เฮียเขาก็จะมีงานอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆแล้วเกิดคุณภาพเขาดีเขาก็จะไปดึงลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาแต่ลูกค้ารายเดิมที่เขามี connection หรือเคยเป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วเขาต้อง keep เอาไว้ให้ได้เพราะทาสีมันจะทากันไปทุกเจ็ดปี ทากันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียเขาเลยต้องใช้คำว่า ธุรกิจไม่ใช่แค่สร้างรายได้ในระยะสั้น แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้านะครับนี่คือบทที่สี่ บทที่ห้าคือบทเรียนจากวิกฤต คราวนี้พูดถึงเรื่องการเงินกันบ้าง เฮียฝากข้อคิดถึงผู้ที่กำลังเผชิญหนี้สินหรือวิกฤตในชีวิตว่า อย่าเพิ่งหมดหวัง ทุกปัญหามีทางออก ขอเพียงเราตั้งสติ และอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแหม อันนี้ขายของให้ Antonio ณ <laughs> ตอนนั้นนะ คือจะบอกว่า คุณต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ที่จะมาดูแล ประคบประหงม ให้ความคิดเห็นที่ถูกต้อง ให้ความคิดเห็นที่มีได้เปรียบเจ้าหนี้หรือเสียเปรียบเจ้าหนี้น้อยที่สุดนะครับ เอาง่ายๆก็คือ การเป็นหนี้เนี่ยอย่าหมดหวัง ทุกปัญหามีทางออก ขอเพียงเราตั้งสติและอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ นะเฮียเน้นย้ำว่าความสำคัญคือ การหลีกเลี่ยง ในเวลาที่เรากำลังเดือดร้อน ต้องการหาเงิน เฮียบอกว่าขออย่างเดียว อย่าไป หาเงินด้วยการพนัน อันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่ผมเจอนะคนที่กำลังเดือดร้อนเนี่ย จะไปคิดที่จะหาเงินมาแบบง่ายๆอ่ะ เจอเขาล่อลวงง่ายๆนะเอาเป็นว่าไม่ใช่การพนันอย่างเดียวอะ อะไรก็ตามที่จะโดนล่อลวงหลอกลวงง่ายๆ อย่าไปเชื่อ นะเฮียบอกว่าการพนันอย่า แล้วก็อดทน และมีวินัยนะ คุณต้องมองหาวิธีสร้างรายได้ใหม่ๆอดทนและมีวินัย เฮียเขาทำอย่างหนึ่งที่เหมือนที่ผมแนะนำหลายๆคน คือพูดง่ายๆคือถ้าเรามีปัญหาเรื่องหนี้ นะครับ อย่าไป สร้างหนี้ใหม่ มาจ่ายหนี้เก่า คุณต้องอดทน นะและมีวินัย และหารายได้ใหม่ๆเข้ามานะครับนี่คือบทเรียนข้อที่ห้าจากวิกฤต สุดท้ายเนี่ยนะครับ การกลับมายิ่งใหญ่ ของเฮียเลิศสุวัฒน์ จากที่เป็นหนี้เป็นสินเกือบร้อย ตอนนี้บริษัทมียอดขายเกินร้อยล้านเข้าไปแล้ว ต้องบอกว่า จากจุดต่ำสุดของชีวิตที่เต็มไปด้วยหนี้สิน เฮียเลิศสุวัฒน์ใช้ความอดทนและวางแผนอย่างรอบคอบ จนสามารถพลิกฟื้นธุรกิจ และสร้างรายได้เกือบร้อยล้านบาทในปัจจุบัน เฮียพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างกล้าหาญ และการทำงานด้วยความซื่อสัตย์และมุ่งมั่น สามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแท้จริง เรื่องราวของเฮียไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังเป็นบทเรียนล้ำค่าที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกคนที่กำลังเผชิญวิกฤตในชีวิต วิกฤตคือบททดสอบ แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการไม่ยอมแพ้แหม คำคม คำคม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆแก้ ค่อยๆเริ่มนะครับ อย่าเพิ่งไปกังวล อะไรให้มันมากนัก นะ แก้ปัญหากันไปตามสถานการณ์ แต่มองระยะยาวคือคุณต้องหารายได้ เลี้ยงดูธุรกิจ เลี้ยงดูครอบครัวก่อน อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็เป็นการเงินกล่อมนอน อีกหนึ่งพอดแคสต์ของผมนะฮะ หวังว่าคงจะนอนกันไม่หลับเลยนะ คือฟังอย่างเดียว ตั้งใจฟัง ผมพยายามบิ้วเสียงให้แบบว่า เคลิ้มนะ เพื่อให้พวกคุณนอนหลับ อัลกอริทึม YouTube มันจะได้ให้ผมเยอะๆว่า เฮ้ย คนฟังเยอะ จริงๆแค่หลับไปแล้ว เปิดทิ้งไว้ <laughs> อ่ะ โอเค นะครับ ก็ผมจะมีพอดแคสต์ดีๆแบบนี้มานำเสนอเรื่อยๆแล้วกันนะครับ กดติดตาม กด subscribe ช่องให้แล้วกันนะ ใครติดตามในเพจก็กด follow ให้ด้วยนะครับ ใครติดตาม YouTube ก็กดให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆนะ ถ้าคิดว่าพอดแคสต์นี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปละ ขอบคุณนะครับ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ